คลิปโปรโมทนะคะของพัคแชยองค่ะ หรือว่าสาวโรเซ่นะคะ เห็นครั้งแรกเนี่ยนึกว่าเป็น Solo ซะอีกนะคะ เรียกว่าสวยวันสวยคืนจริงๆเลยค่ะสำหรับสาวคนนี้นะคะ หลังจากที่ทางแซงโรรองนะคะ มีการประกาศให้เธอเป็น Global Brand Ambassador ค่ะ ก็มีการจัดโปรโมทให้เธออย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะมีการประกาศให้เธอนะคะเป็นแซงโรรอง Beauty อีกด้วย แน่นอนค่ะว่าหมายถึงนะคะพวกเครื่องสำอางต่างๆทั้งหมดค่ะก็จะมาอยู่ในกำมือของเธอนะคะ ล่าสุดค่ะมีคลิปโปรโมทออกมานะคะจากโวกเกาหลี คลิปนี้ค่ะก็อย่างกับออกโปรโมท Solo อย่างที่พูดถึงนั่นแหละค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่นะคะมีการปรับสายกีตาร์นะคะจัดฉากให้เธอค่ะนั่งบนเก้าอี้สูง แล้วก็มีไฟสปอตไลท์นะคะส่องลงมาโอ้อย่างเท่ค่ะ มีการถอดเสื้อนะคะสะบัดไปมาด้วยนะ เผยถึงความเซ็กซี่ของเธอนะคะ แล้วก็ออร่ากระจายค่ะ พุ่งมากๆเลยนะคะ กับชุดนี้ที่เธอใส่ค่ะ แต่สุดท้ายนะคะก็มาเฉลยค่ะว่าจริงๆแล้วนั้นเธอมาขายแป้งนะคะ ก็ทำคลิปโปรโมทออกมาได้สวยจริงๆนะคะ ทางแซงโรรองเนี่ยดึงเสน่ห์แล้วก็คาแรคเตอร์ของเธอนะคะ รวมถึงสิ่งที่เธอรักค่ะ ออกมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะ เพราะว่าเธอนั้นนะคะมีความสามารถในด้านการเล่นกีตาร์นะคะก็เล่นจัดเต็มให้กับเธอแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ใครนะคะดูคลิปโปรโมทอันนี้แล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้ดูแล้วอยากจะดูเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกค่ะ ส่วนใครที่ได้ดูแล้วนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะกับคลิปล่าสุดนะคะ เป็นการโปรโมทของทางแซงโรรองค่ะ ให้กับโรเซ่นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า